สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์เช่นเคยนะคะกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ค่ะวันนี้พบกับดิฉันพร้อมกับทีมงานนะคะที่จะได้นำเอาข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้กลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในรอบสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะที่มีหลายประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจค่ะโดยเฉพาะเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศนั่นก็คือความร่วมมือ กับประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศเมียนมานั่นเองค่ะซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการประชุมคณะกรรมการทำงานร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะโดยเบื้องต้นค่ะในความร่วมมือของประเทศเพื่อนบ้านนะคะในการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะเราก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์แม่โขงปลอดภัยนะคะเพื่อเฝ้าระวังและติดตามการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดรวมถึงการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายในช่วงของตลอดลำน้ำโขงด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือค่ะ และที่สำคัญนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะประเทศไทยก็ได้รับเกียรตินะคะให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมค่ะซึ่งก็ได้จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่โรงแรม Imperial แม่ปิงค่ะก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยเมียนมาครั้งที่ 23 หรือการประชุม RBC ครั้งที่ 23 นั่นเองค่ะโดยมีพลโทสาธิตพิทรัตน์แม่ทัพภาคที่ 3และพลโทขินสออูผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการพิเศษที่ 4 ร่วมกันเป็นประธานนะคะซึ่งท่านพลโทสาธิตก็เป็นประธานในส่วนของประเทศไทยและพลโทขินก็เป็นประธานในส่วนของประเทศเมียนมานั่นเองค่ะซึ่งในที่ประชุมนะคะมีข้อสรุปที่สำคัญเกี่ยวกับการหารือร่วมกันในครั้งนี้เพื่อลดความหวาดระแวงระหว่างกันค่ะซึ่งก็มีประเด็นที่สำคัญนะคะได้แก่การร่วมมือในการที่จะสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ 2. ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะส่งเสริมความร่วมมือในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดพร้อมทั้งให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันผ่านกลไกความร่วมมือที่มีอยู่ 3. ทั้งสองฝ่ายยินดีต่อการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำระดับสูงของทั้งสองกองทัพทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกัน 4. ทั้งสองฝ่ายยินดีต่อการพัฒนาสัมพันธ์ของหน่วยทหารตามแนวชายแดนในทุกระดับ 5. ทั้งสองฝ่ายรับทราบถึงความคืบหน้าของโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนโดยฝ่ายไทยเสนอให้ฝ่ายเมียนมาร่วมกันกำหนดพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดทำหมู่บ้านร่วมกันให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น 6. ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่ตนเองตามแนวชายแดนตามโครงการผืนป่าอาเซียน 7. ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะส่งเสริมความร่วมมือในการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันและการจัดทำแนวป้องกันไฟป่า 8. ประเด็นที่เกี่ยวกับเขตแดนนั้นทั้งสองฝ่ายได้รับทราบและกำหนดให้เสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินงานแก้ไขต่อไป และ 9 สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนให้ใช้กลไกความร่วมมือในระดับท้องถิ่นแก้ไขปัญหาหากเกินอำนาจหน้าที่ให้นำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือ สาระสำคัญนะคะในการที่จะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยจากที่เราได้ ทราบกันไปแล้วนะคะซึ่งจะเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาปราบปรามยาเสพติดนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่ทั้งฝ่ายไทยแล้วก็เมียนมาให้ความสำคัญนั่นก็คือการจัดทำโครงการ หมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนนั่นเองนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็มีการดำเนินโครงการไปแล้วค่ะและในระยะต่อไปก็จะมีการขยายพื้นที่เพื่อความสงบสุขแล้วก็เป็นการพัฒนาความเป็นอยู่ชีวิตทั้งฝ่ายเมียนมาแล้วก็ไทยให้ดีขึ้นด้วยนะคะก็เท่าที่เราทราบค่ะว่า แรงงานหลักในพื้นที่ของประเทศไทยแทบทุกจังหวัดนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมียนมาทั้งนั้นค่ะและในความร่วมมือในครั้งนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องนี้ด้วยนะคะเพื่อให้แรงงานพม่าได้เข้ามา ทำงานในประเทศไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะไปดูในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางค่ะซึ่งในเรื่องนี้ก็มีการหารือกันมาแล้วนะคะ1ครั้งค่ะที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดทางสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนค่ะก็ได้มอบหมายให้ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะได้เป็นผู้ออกแบบแล้วก็ศึกษาวิจัยความเหมาะสมในการที่จะออกแบบระบบขนส่งมวลชนของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในอนาคตก็จะมีการขยายพื้นที่ไปยังลำพูนแล้วก็ลำปางซึ่งถือเป็นจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะซึ่งทั้ง3จังหวัดก็มีความเกี่ยวข้องกันทั้งในด้านของเศรษฐกิจสังคมรวมถึงที่สำคัญนั่นก็คือด้านการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาค่ะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสุริยะประสาทบัณฑิตก็ได้เดินทางไปเป็นประธานนะคะในการเปิดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นโครงการศึกษาวิจัยความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดระบบขนส่งมวลชนเชียงใหม่ลำพูนและลำปางครั้งที่2ค่ะซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นการติดตามความคืบหน้าต่อจากครั้งที่แล้วนะคะเบื้องต้นค่ะข้อสรุปคือจะมีการ ก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นนะคะในช่วงของ 5-10 ปีในนี้อย่างแน่นอนค่ะซึ่งจากการวิจัยแล้วก็ศึกษาความเหมาะสมก็พบว่า ระบบขนส่งมวลชนสายหลักที่จะเกิดขึ้นกับเมืองเชียงใหม่ได้แก่รถไฟฟ้าแบบรางค่ะซึ่งก็มีความโดดเด่นหลายหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นความจุรวมถึงไม่ปล่อยมลภาวะเสียต่อธรรมชาติด้วยและมีความคล่องตัวสะดวกสบายในการเดินทางค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับชาวเชียงใหม่นะคะโดยจะเริ่มก่อสร้าง3เส้นทางหลักค่ะเส้นทางแรกเริ่มจากศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษานะคะก็วนรอบตัวเมืองตามเข็มนาฬิกาค่ะและวกไปยังสถานีต้นทางนะคะสายที่2ก็คือจากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ แล้วก็วนรอบตัวเมืองเหมือนเดิมนะคะและสายสุดท้ายก็จะเริ่มที่สวนสัตว์เชียงใหม่ผ่านบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และวกกลับมาที่สถานีต้นทางค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อสรุปคร่าวๆนะคะในการศึกษาและวิจัยความเหมาะสมในการออกแบบระบบขนส่งมวลชนเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางค่ะซึ่งทั้ง3เส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็น3เส้นทางแรกนะคะที่เราจะมีการก่อสร้างขึ้นหากได้รับงบประมาณสนับสนุนแล้วก็ได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแน่นอนว่าผลสรุปทั้งหมดนี้จะมีการนำเสนอต่อรัฐบาลค่ะเพื่อของงบประมาณสนับสนุนในการก่อสร้าง ชาวเชียงใหม่ของเรานะคะจะได้ใช้รถไฟฟ้าแบบรางเพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางบริเวณรอบตัวเมืองค่ะรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆด้วยนะคะในช่วง 5-10 ปีนี้อย่างแน่นอนค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะคะซึ่งถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะหลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะคะนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ออกประกาศเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่านะคะซึ่งก็มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งล่าสุดนะคะพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะก็ได้เดินทางมามอบนโยบายนะคะในการที่จะแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมีประเด็นที่น่าสนใจคือ ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าที่นำไปทำสวนยางค่ะซึ่งก็พบว่าในเขตภาคเหนือของเรานะคะมีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อปลูกสวนยางนะคะมากที่สุดค่ะ มากถึง 142,000 ไร่นะคะในขณะที่ภาคอื่นๆก็ลดน้อยลงตามลำดับค่ะซึ่งจะมีการดำเนินการพร้อมกันนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินป่าไม้เพื่อปลูกสวนยาง ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะโดยการแก้ไขปัญหานี้นะคะก็จะสอดคล้องกับปัญหาราคายางตกต่ำซึ่งเนื่องจากมีพื้นที่ที่ปลูกยางพาราเป็นจำนวนมากก็ทำให้มีปริมาณยางพาราเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะจึงเป็นเหตุให้เกิดปัญหาราคายางตกต่ำค่ะแต่เบื้องต้นหากมีการแก้ไขปัญหาในการบุกรุกพื้นที่ดินเพื่อปลูกยางพาราแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของราคายางพาราก็อาจจะสูงขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเข้าไปพูดคุยและทำความเข้าใจกับเจ้าของพื้นที่ด้วยนะคะว่าควรจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไปยังไงบ้างค่ะ ค่ะในส่วนของ เกษตรกรรายย่อยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจรวมถึงจะได้หาพื้นที่การเกษตรใหม่ค่ะเพื่อให้ทำการเกษตรได้อย่างถูกต้องไม่ต้องมีการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้เพื่อปลูกยางพาราและในขณะเดียวกันราคายางพาราก็อาจจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อค่ะ
ขณะนี้ท่านกำลังชม LC Cable
ค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในช่วงที่ 2 กันต่อในสรุปข่าวประจำสัปดาห์นะคะซึ่งอย่างที่เราได้บอกไปค่ะว่าในช่วงที่ 2 นี้ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นปัญหาใหญ่ของชาวเชียงใหม่เลยนะคะนั่นก็คือประเด็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่านั่นเองค่ะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มอบนโยบายนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ค่ะโดยที่ผ่านมาก็มีหลายหน่วยงานค่ะเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านชนะแพ่งพิบูลนะคะถือว่าเป็นแม่งานหลักเป็นหัวใจสำคัญค่ะในการ ลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็แก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าทั้งปัญหาน้ำเน่าเสียนะคะคุณผู้ชมปัญหาขยะและปัญหาอื่นๆค่ะซึ่งหลายภาคส่วนก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะดังนั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้และพยายามค่ะที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยให้คลองแม่ข่ากลับมาใสสะอาดเหมือนเดิมนะคะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านสุริยะประสาทบัณฑิตก็ได้มอบนโยบายนะคะให้คณะกรรมการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าเพื่อเป็นการ แก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจังแล้วก็ให้ปัญหานี้หมดไปจากเมืองเชียงใหม่นะคะซึ่งหลายภาคส่วนค่ะก่อนหน้านี้ก็ได้มีการดำเนินงานไปบ้างแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมเพื่อใช้แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองแม่ข่าโครงการปรับปรุงท่อส่งน้ำอ่างแม่หยวกโครงการขุดลอกตะกอนคลองแม่ข่ารวมถึงการขอความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการร่วมกันแก้ไขปัญหาทั้งในช่วงต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะโดยในปีนี้นะคะและในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ค่ะทางคณะทำงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลองแม่ข่าจะกลับมาใสสะอาดอีกครั้งตามที่ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ในแผนงานนะคะซึ่งก็ได้กำหนดไว้ว่ารวมใจคืนน้ำใสให้แม่ข่าร่วมรักษาวิถีชุมชนสู่ชัยมงคลเมืองเชียงใหม่720 ปีค่ะ720 ปียังไงนะคะเนื่องจากในปี 2559 ที่จะถึงนี้ค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะจะมี ครบรอบในการก่อตั้ง 720 ปีดังนั้นทางคณะทำงานในการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าค่ะจึงได้ยกเอาโอกาสดีแบบนี้นะคะขึ้นมาเป็นวิสัยทัศน์ค่ะนอกจากจะแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียขยะให้กับชาวเชียงใหม่แล้วนะคะให้กับคลองแม่ข่าแล้วยังเป็นการเฉลิมฉลองสมโภชเนื่องในโอกาส อันดีแบบนี้นะคะเนื่องในโอกาสที่จังหวัดเชียงใหม่จะครบรอบ 720 ปีในปีหน้านี้ด้วยนะคะซึ่งทางคณะทำงานก็มีความมุ่งมั่นค่ะที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคณะทำงานในการแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่ารวมถึงท่านแม่งานหลักท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านชนะแพ่งพิบูลด้วยนะคะก็ขอเอาใจช่วยให้คืนน้ำใสให้คลองแม่ข่าได้เร็วๆนี้นะคะ ประเด็นต่อไปค่ะเป็น ภัยเงียบๆนะคะที่เราพบบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันค่ะนั่นก็คือการใช้น้ำมันค่ะน้ำมันในที่นี้ก็คือน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นการทอดต่างๆนะคะซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะคะว่าการที่นำน้ำมันมาทอดซ้ำหลายๆ ครั้งเป็นสาเหตุหลักค่ะที่ทำให้เกิดโรคต่างๆอันตรายต่างๆตามมานะคะทั้งโรคหลอดเลือดหัวใจ โรค เส้นเลือดในสมองอุดตันไขมันอุดตันต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักค่ะดังนั้นทางจังหวัดเชียงใหม่เองรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะคะจึงได้ออกมาจัดการสัมมนาค่ะให้ความรู้กับ ประชาชนนะคะได้รับทราบว่าการที่นำน้ำมันมาทอดซ้ำๆซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคต่างๆและควรทอดซ้ำไม่เกิน2ครั้งเท่านั้นนะคะโดยรองศาสตราจารย์ดร.วิทยากุลสมบูรณ์ค่ะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะได้เป็นประธานเปิดการประชุมภายใต้หัวข้อรวมพลังจัดการน้ำมันทอดซ้ำเสื่อมสภาพภัยต่อสุขภาพภาคเหนือค่ะซึ่งก็มีการจัดขึ้นที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวนะคะที่ผ่านมาค่ะซึ่งประเด็นที่สำคัญนะคะในการสังเกตในเรื่องของน้ำมันทอดซ้ำว่ารู้ได้อย่างไรว่ามีการใช้น้ำมันทอดซ้ำที่เสื่อมสภาพหลายๆ ครั้งนะคะหนึ่งก็คือมีผู้ที่ ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองอุดตันโรคความดันโลหิตสูงและโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน รวมถึงโรคมะเร็งค่ะคุณผู้ชมที่เป็นปัจจัยหลักซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยนะคะติดต่อกันมายาวนานถึง 13 ปีซึ่งปัจจัยหลักนั่นก็คือการใช้น้ำมันทอดซ้ำซึ่งน้ำมันทอดซ้ำก็จะมีสาร PAS ค่ะแล้วก็รวมไปถึงสารโพล่านะคะในน้ำมันก็จะทำให้เกิดโรคอันตรายเหล่านี้ค่ะรวมถึงอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะที่ได้รับจากการสำรวจปริมาณน้ำมันที่ใช้แล้วพบว่า น้ำมันที่ใช้แล้วส่วนใหญ่มีผู้มารับซื้อส่วนหนึ่งนั้นเพื่อนำเข้ากระบวนการทำดีเซลค่ะและส่วนที่เหลือก็กลายมาเป็นน้ำมันที่นำมาทอดซ้ำอีกครั้งนะคะซึ่งปริมาณน้ำมันนะคะที่ใช้แล้วจะอยู่ที่ประมาณ300ล้านลิตรค่ะแต่จากการสำรวจพบว่าปริมาณน้ำมันเหลือเพียงไม่ถึง200ล้านลิตรค่ะนั่นหมายความว่าน้ำมันที่หายไปต้องมีการนำมาทอดซ้ำอย่างแน่นอนค่ะ นั่นแหละค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นภัยเงียบๆนะคะที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะซึ่งพบบ่อยมากในชีวิตประจำวันเวลาเราไปตลาดไปหาซื้อไก่ทอดปลาทอดหมูทอดนะคะคุณผู้ชมต้องสังเกตให้ดีค่ะนี่คือเป็นสาเหตุหลักนะคะที่ทำให้เกิดโรคอันตรายต่างๆตามมาและตลาดนี่แหละค่ะถือว่าเป็นศูนย์รวมเลยนะคะที่มีการนำน้ำมันเก่ามาทอดซ้ำ ซึ่งเราเป็นผู้บริโภคเราต้องมีการดูให้ดีนะคะมีการเลือกสรรให้ดีค่ะก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะซึ่งมันมีปริมาณไม่มากก็จริงค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้ามันสะสมไปนานๆมันก็จะทำให้เกิดโรคอันตรายตามมานะคะหนึ่งในนั้นก็คือโรคมะเร็งค่ะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของคนไทยเลยนะคะ ก็ อย่างไรก็ตามค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จัดกิจกรรมนี้นะคะทางสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติค่ะก็ได้มีการนำข้อสรุปในที่สัมมนาในครั้งนี้นะคะเพื่อจะผลักดันให้ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกกฎหมายเพื่อบังคับใช้ในการที่จะไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำหรือหากเราจำเป็นที่จะทอดซ้ำนะคะทอดได้ไม่เกิน2ครั้งค่ะคุณผู้ชม ประเด็นต่อไปนะคะยังคงอยู่ในเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนค่ะหลังจากที่กลุ่มสหพันธ์ เกษตรภาคเหนือนะคะได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ทางผู้ว่านะคะได้นำหนังสือไปยื่นต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อผลักดันให้เกิดกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินที่ทำกินของพี่น้องประชาชนค่ะที่บริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตัวแทนสหพันธ์เกษตรภาคเหนือได้รวมตัวกันเพื่อยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งหลังจากที่มีการประชุมเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2509 นะคะทางมติที่ประชุมก็ได้มีพื้นที่ดำเนินการให้กับเกษตรกรเป็นเนื้อที่ทั้งหมด 15,000 ไร่ในการที่จะทำการเกษตรในเขตอำเภอบ้านโฮ่งและป่าซางจังหวัดลำพูนค่ะ แต่ต่อมานะคะก็พบว่าจากการตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินค่ะพบมีความผิดสังเกตนะคะคุณผู้ชม ชาวบ้านก็เลยได้รวมตัวกันยื่นหนังสือเพื่อขอความเป็นธรรมค่ะซึ่งทางตัวแทนสหพันธ์การเกษตรภาคเหนือนะคะก็ได้บอกว่าจากการตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินครั้งแล้วครั้งเล่าของเจ้าหน้าที่นะคะพบว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายและขาดความเป็นธรรมค่ะจึงได้มายื่นหนังสือนะคะเพื่อผลักดันให้ร่างพรบสิทธิชุมชนในการจัดการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติในรูปแบบโฉนดชุมชนและร่างพรบธนาคารที่ดินให้ได้รับการสนับสนุนค่ะ ค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นใหญ่นะคะเป็นเรื่องที่ทำมาหากินของพี่น้องประชาชนในจังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะมีการแก้ไขปัญหาเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ยังไงบ้างนะคะ ประเด็นสุดท้ายในวันนี้ค่ะหลังจากที่เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชมกับคลิปที่มีหญิงสาวเปลือยกายอาบน้ำมนต์วัดแห่งหนึ่งซึ่ง ในข่าวก็บอกว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มี หญิงสาวรายหนึ่งค่ะเข้ามา แจ้งความกับทางตำรวจภาค 5 นะคะว่าเป็นหญิงสาวในคลิปค่ะที่ถูกแอบถ่ายขณะอาบน้ำมนต์ในวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 5 นะคะท่าน พลตำรวจโทประชารัตนพันธ์ค่ะก็ได้เดินทางเข้าไปพร้อมกับหมายค้นนะคะเข้าไปตรวจสอบวัดดังกล่าวที่วัด ใหม่ห้วยทรายนั่นเองค่ะที่ตำบลสุเทพนะคะซึ่งในวันที่เข้าไปตรวจสอบก็ไม่พบพระสงฆ์รูปนี้นะคะที่คาดว่าเป็นพระที่ทำพิธีรดน้ำมนต์ค่ะ ในขณะที่เข้าไปตรวจสอบก็ได้ข้อมูลว่าพระรูปนี้นะคะได้ออกไปทำธุระข้างนอกค่ะแต่จากการตรวจสอบบริเวณห้องรวมถึงห้องน้ำพบมีรอยปูนฉาบไว้บริเวณผนังห้องน้ำค่ะคาดว่านะคะจะเป็นรอยที่ ถูกแอบถ่ายที่ปรากฏเป็นคลิปอยู่ที่เราได้เห็นกันที่ผ่านมานะคะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ทางพระควรคิดเองนะคะพระที่ตกเป็นพระต้องสงสัยในคลิปนี้ค่ะก็ได้ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าจริงๆแล้ววัดแห่งนี้นะคะไม่ใช่วัดในคลิปค่ะก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการตรวจสอบข้อมูลนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ทางพระควรคิดก็ออกมาให้ข้อมูลว่า รอยฉาบบริเวณผนังห้องน้ำค่ะเป็นรอยฉาบที่ก่อนหน้านี้มีการนำกระจกไปติดไว้แล้วกระจกแตกนะคะพระจึงได้นำกระจกออกพร้อมกับนำปูนไปฉาบไว้ค่ะซึ่งก็ อยากจะขอร้องให้สื่อมวลชนนะคะช่วยเสนอข่าวที่เป็นธรรมและควรจะมีการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเสียก่อนค่ะก็ตนก็รู้สึกเครียดนะคะกับข่าวที่ออกไปทำให้วงการพุทธศาสนาไทยเสื่อมเสียและทำให้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเมื่อวานนี้ทางเจ้าคณะจังหวัดก็ได้เข้าไป สอบแล้วนะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นมายังไงบ้างนะคะเราก็จะได้ติดตามประเด็นนี้ต่อไปค่ะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะคะทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวประจำสัปดาห์ประเด็นที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะว่าจะมีประเด็นไหนที่น่าสนใจกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ